ใส่ถุงพลาสติกด้วยไหมครับ ได้ครับ
พี่แต้วหลังสปาเกตตี้เปลี่ยนเป็นบอร์ดเกมมั่ง หยอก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 เล่นเล่น
เกมนี้ค่ะเป็นเกมใหม่
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
ขอบคุณมากครับ
แต่เดี๋ยวก็อยากวิ่งแมว ไม่เพราะเดี๋ยวว่า จะมีของฝรั่งแล้วไงแต่ว่า
ใครยังไม่มีของขวัญวันเกิดให้น้อง
เพราะว่า อันแรกของเจ๊ยบอะซื้ออยู่ไทย ก็เลยแบบซื้อแล้วก็เลยใช่
ใครยังไม่มีของขวัญวันเกิดให้น้อง
ของฝรั่งให้น้องไป
ไม่ก็อยู่ที่นางเลือกไงแล้วก็จ่ายเลยใช่อาจจะซื้อฝรั่งให้ บอกเขา ใครอยู่แล้ว
ลองเล่นดูก่อนไหมครับ ไปลองเล่น
โอ้เล็งมาจากบ้านเลยเหรอ เล็งมาจากบ้านเลยเหรอ
คนที่บ้านอ่ะ ไม่รู้แต่เรามาทำงานไงวันนี้เราก็ต้องมีค่าแรงของเรา อันเนี้ยเดี๋ยวระเบิดมันต่างจาก ถ้าสมมติจะเอาอันเดียว
จริงๆจริงๆแล้วอันนี้จะเป็นภาค original ครับผมก็คือจำนวนแรกสุดที่เขาออกมาครับใช่ก็คือจำนวนการ์ดถ้าสมมติหมายถึงการ์ดตัวนี้เป็นตัวครบรอบ10 ปีก็จะเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็จะมีการ์ดด้วยพิเศษใส่มาครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าคือการอะไรเพราะว่ามัน
เพราะว่าหาไม่ได้
มันเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่มันเพิ่งมาเลยครับ
ประมาณ3 วัน
แล้วอันเนี้ยถ้า อันเนี้ยจะเห็น
อันนี้จะเป็นเหมือนเกม ชื่อ Love Letter ครับผมตัวนี้ ใช่เพียงแต่ว่าเป็นเวอร์ชันแบบแนวระเบิดภาพมันก็จะแบบกวนๆแล้วก็จะมีการ์ดพิเศษสำหรับแนวระเบิดด้วย
ไม่ต้องปรึกษากันจะพูดเล่นเดี๋ยวซื้อเองเดี๋ยวพูดซื้อเองต้องหยอกเล่น ต้องมีตังค์มาก็เลย
ยายเตรียมพร้อมเปย์แล้วเนี่ยมีคนเตรียมควักยายพร้อมเปย์
โชว์แรกหน่อยโชว์แรกหน่อย เอ๊ะ
ยายจะมาเก็บของแถม ไม่ลองอันนี้หรอ อันนี้มันจะเป็นเหมือนกระดาน เราเปิดการ์ดมาเราก็รู้ว่า ทีมอะไรแล้วก็ต่างคนต่าง
ใช่อ๋อเหมือนแบบนี่พูดแบบ
ใช่
โตโยต้า
โอ้
มาสด้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
แต่ว่ามันก็จะแบบ นะคะ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อตกแต่ง
ตกแต่งแต่ปากแล้วก็ตบแรง
ก็คือผัดกันไปเรื่อยๆ
ๆใช่ ได้ของครบก็ได้แต่ว่าได้เป็นชิ้น
แล้วมันมีธีมมาให้
ใช่มันจะมีการหัวข้อมาให้เยอะอยู่ครับผม ราคา850ต่อโหลดครับผม
เดี๋ยวลองออกไปนั่งเล่นข้างนอกกันบ้างล่ะ เออเดี๋ยวลองเลยใครแพ้
พี่วางสักคืนนะเจี๊ยบ อย่าท้าอย่าท้า
เอาสองอันนี้ก่อน
ได้ครั
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
วางแผนก่อนครับว่าในด่านเนี้ยเราจะเล่นอะไร รวมถึงทำความเข้าใจของกฎกติกานะครับว่าเขามีกฎอะไรบ้างเพราะในแต่ละเรือนเนี่ยกฎจะต่างกัน หลังจากนั้นคุยเสร็จปุ๊บตกลงกันครับว่าใครจะเล่นก่อน เมื่อตกลงเสร็จปุ๊บเอาการ์ดขึ้นมือได้ดูได้การ์ดเข้าสู่ phase การเล่น ในระหว่างเนี้ยในจากนี้เป็นต้นไป ได้ คนแรกที่ตกลงครับว่าจะเล่นลงไพ่หนึ่งใบ ช่องไหนก็ได้ segment ไหนก็ได้ไม่บังคับ ผลัดกันวางเงี้ยไปเรื่อยๆในหนึ่ง segment วางเพิ่มได้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการ์ด หลังจากนั้นในบางกรณีที่อยากจะหงายเพิ่มแบบบอกข้อมูลการหงายก็สามารถหงายได้เกมนี้อนุญาตให้หงายได้แต่จะหงายได้ไม่เกิน3ครั้ง
ก็คือหายได้สองครั้ง
ถูกต้องครับอาจจะหงายเพื่อบอกว่าตรงนี้เลข10นะตรงนี้ต้องมากกว่า10ตรงนี้ต้องน้อยกว่า10แบบนี้เป็นต้น นะครับลงจนหมดครับเปิดออกมา ดูว่าเราขาดดาบหรือเปล่าตรงไหนจะดูว่าเราขาดดาบไหมใช่แต่กฎจะมีนิดนึงก็คือในทุก segment ต้องมีการ์ด1ใบอย่างน้อย กฎพิเศษบางอย่างต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีกฎลงกี่ใบก็ได้สีอะไรก็ได้แต่ถ้าอันนี้บอกว่า ในใบในจบรอบเนี่ยต้องมีแค่ใบเดียวนะและต้องเป็นสีขาวอันนี้สีอะไรก็ได้แต่ขอ3ใบ ประมาณนี้ ลองดูไหมแบบ sample ไหม ประมาณแบบไม่ถึง10นาที ไม่ถึง10นาที โอ้เราต้องดู ใช่ ได้เลยครับผม
งั้นเดี๋ยวเอาแค่นั้นก่อนนะ
โปรโมของเกมไทยได้เลยครับ
เพราะปกติต้องสั่งไม่สั่ง จะสั่งปากเองตรงนี้ตลอด
ไหนคะของแถม ตัวของแถมให้ ไม่เขาพูดไว้ตั้งแต่แรกว่าเขาจะหาให้